สวัสดีค่ะ สวัสดีเรียนชั้นป สาม ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์ของเรากันต่อนะคะ ค่ะเรามาดูกันเลยนะคะ วันนี้เราจะมาทำการเปรียบเทียบจำนวนนะคะอ่าก่อนอื่นเรามาก็มาทบทวนนะคะ ทบทวนเครื่องหมายกันก่อน อันนี้ก็คือลักษณะของเครื่องหมายอะไรคะอ่าเก่งมากค่ะ แสดงว่ายังจำได้นะคะ ที่เป็นเครื่องหมายมากกว่านะคะ หันปากกว้างๆออกไปพร้อมที่จะกินนะคะ พร้อมที่จะกินได้อีกนะคะอ่าต่อไปตรงนี้ก็คือเครื่องหมายน้อยกว่านั่นเองค่ะอ่าแล้วก็อีกเครื่องหมายหนึ่งที่เราจะต้องทำความรู้จักก็คือเครื่องหมายเท่ากับนั่นเองนะคะ ค่ะการเปรียบเทียบจำนวนสองจำนวนที่มีจำนวนหลักไม่เท่ากันนะคะจำนวนใดนะคะที่มีหลักน้อยกว่าจำนวนนั้นจะมีค่าน้อยกว่าจำนวนใดมีหลักมากกว่าจำนวนนั้นก็จะมีค่ามากกว่าอามองไม่ออกแล้วมามองภาพกันเลยนะคะ มาดูตัวอย่างแรกนะคะ คุณครูให้เปรียบเทียบ สี่พันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด นะคะ กับ ห้าหมื่นสองพันหกร้อยแปดสิบห้า นะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่า สี่พันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด เนี่ยเป็นจำนวนที่มีกี่หลักคะอ่าลองนับดูสิ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า สี่หลักนะคะ เก่งมาก ส่วน ห้าหมื่นสองพันหกร้อยแปดสิบห้า เป็นจำนวนที่มีกี่หลักคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า หลักนั่นเองนะคะ <coughs> เนื่องจาก สี่พันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด เนี่ยมีจำนวนหลักน้อยกว่า ห้าหมื่นสองพันหกร้อยแปดสิบห้า ใช่ไหมคะ จึงทำให้ดังนั้นเนี่ย สี่พันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด เนี่ยก็จะมีค่าน้อยกว่า ห้าหมื่นสองพันหกร้อยแปดสิบห้า ไปด้วย หรือเราจะสามารถเขียนเป็นเครื่องหมายน้อยกว่าก็คือ สี่พันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด นะคะ หันหัวแหลมๆมาทางที่น้อยกว่านะคะ สี่พันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด น้อยกว่า ห้าหมื่นสองพันหกร้อยแปดสิบห้า นั่นเองค่ะ ยากไหมคะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะอ่ะมาดูตัวอย่างที่สองต่อไปเลยนะคะ จะมาเปรียบเทียบ สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด นะคะ กับ สองพันหกร้อยยี่สิบเจ็ด นั่นเอง นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าจำนวนแรกเนี่ยเป็นจำนวนที่มีกี่หลักคะอ่าห้าหลักใช่ไหมคะ ส่วนจำนวนที่สองเนี่ยเป็นจำนวนที่มีกี่หลักคะอืมสี่หลักใช่ไหมคะ ดังนั้นเนื่องจากเนี่ย สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด จำนวนแรกเนี่ยมีจำนวนหลักมากกว่านะคะ จึงทำให้เนี่ย สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด เนี่ยมีค่ามากกว่า สองพันหกร้อยยี่สิบเจ็ด ด้วยนะคะ แล้วเราก็จะสามารถเขียนเป็นสัญลักษณ์ได้เป็นแบบนี้นะคะ ก็คือหันเครื่องหมายมากกว่าเนี่ยไปทางจำนวนที่มีหลักมากกว่านั่นก็คือ สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด มากกว่า สองพันหกร้อยยี่สิบเจ็ด นั่นเองนะคะ ค่ะสำหรับการเปรียบเทียบจำนวนสองจำนวนนะคะ เมื่อกี้เราได้เปรียบเทียบจำนวนสองจำนวนที่มีหลักไม่เท่ากันไปแล้ว ทีนี้เราก็จะมาเปรียบเทียบจำนวน ที่เป็นหลักมีหลักเท่ากันบ้างนะคะเขาบอกว่าให้เปรียบเทียบนะคะเลขโดดในหลักทางซ้ายสุดก่อนนะคะถ้าเลขโดดในหลักทางซ้ายสุดของจำนวนใดมีค่ามากกว่าจำนวนนั้นก็จะมีค่ามากกว่านะคะ ถ้าหลักใดนะคะเลขโดดในหลักใดเนี่ยทางซ้ายสุดเนี่ยมีจำนวนเท่ากันใช่ไหมคะสมมติว่ามีจำนวนเท่ากันเราก็เปรียบเทียบหลักถัดไปทางขวา ไปทีละหลักทีละหลักทีละหลักสมมติเท่ากันนะคะ อ่ะทีนี้มาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ เนี่ย อ่ะนักเรียนดูนะคะหกหมื่นสามพัน เท่าไหร่คะสิบห้าเนี่ยกับ หกหมื่นสองพันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่เนี่ย มีจำนวนหลักเท่ากันใช่ไหมคะก็คือเท่าไหร่คะตัวนี้มีกี่หลัก อ่าห้าหลักเก่งมากค่ะตัวนี้มีกี่หลักคะ อ่าก็ห้าหลักหนึ่งสองสามสี่ห้าหลักเหมือนกันนะคะจำนวนหลักเท่ากันให้เปรียบเทียบเลขโดดที่อยู่ทางซ้ายสุดก่อนก็คือหกนั่นเองอ่านักเรียนจะสังเกตว่าจำนวนแรก อ่าหกหมื่นสามพันสิบห้าเนี่ย คือจำนวนแรก หกหมื่นสองพันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่เนี่ยก็คือจำนวนที่สองนะคะทีนี้ ถ้ามันเท่ากันเห็นไหมคะเราก็สรุปไม่ได้เราก็ต้องมาเปรียบเทียบหลักถัดไปก็คือหลักพันเมื่อกี้เราเปรียบเทียบหลักหมื่นใช่ไหมคะเราเปรียบเทียบหลักพันต่อหลักพันข้างบนคือสามข้างล่างคือสองเห็นไหมคะมันไม่เท่ากันแล้วทีนี้จะเห็นได้ว่าจำนวนแรกเนี่ย สามพัน มันจะมากกว่า สองพัน ถูกไหมคะ เราก็จะได้ว่าสามเนี่ยมีค่ามากกว่าสองเนื่องจากสามมีค่ามากกว่าสองดังนั้น หกหมื่นสามพันสิบห้า เนี่ยก็จะมีค่ามากกว่า หกหมื่นสองพันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่ ซึ่งสามารถเขียนเป็นสัญลักษณ์ได้ดังนี้ก็คือเครื่องหมายมากกว่านั่นเองหันปากกว้างๆไปทาง จำนวนที่มีค่ามากกว่านะคะ อ่ะมาตัวอย่างต่อไปตัวอย่างที่สี่กันเลยนะคะจะเห็นว่าตรงนี้เป็นไงคะจำนวนกี่หลักคะ สี่หมื่นสามพันสองร้อยสามสิบ อ่าห้าหลักใช่ไหมคะเก่งมากตรงนี้จำนวนที่สองก็มีค่าห้าหลักเช่นเดียวกันใช่ไหมคะเนื่องจากจำนวนสองจำนวนนี้นะคะมีจำนวนหลักเท่ากันให้เปรียบเทียบเลขโดดที่อยู่ทางซ้ายสุดก่อนเลขโดดที่อยู่ทางซ้ายสุดก็คือเลขอะไรคะ อ่าเก่งมากค่ะก็คือเลขสี่นั่นเองนะคะสี่จะเห็นว่าสี่ตรงนี้เป็นไงคะจำนวนเป็นไงคะเท่ากันใช่ไหมคะดังนั้นเมื่อจำนวนเท่ากันเราก็เปรียบเทียบหลักถัดไปเลยคือสามอ้าวก็ยังเท่ากันอีกใช่ไหมคะอ่าจำนวนแรกก็สามจำนวนที่สองก็สามใช่ไหมคะเราก็เปรียบเทียบหลักถัดไปก็คือหลักอะไรคะหลักร้อยนั่นเองก็คือสองร้อยกับหนึ่งร้อยตรงนี้ใช่ไหมคะจะเห็นได้ว่ามันไม่เท่ากันแล้วเราก็จะสามารถสรุปได้ว่ายังไงอ่ะมาดูเนื่องจากสองเนี่ยมีค่ามากกว่าหนึ่งดังนั้น สี่หมื่นสามพันสองร้อยสามสิบ ก็จะมีค่ามากกว่า สี่หมื่นสามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ด้วยซึ่งสามารถเขียนเป็นในรูปสัญลักษณ์ก็คือเครื่องหมายมากกว่านั่นเองหันไปทางจำนวนที่มี ค่ามากกว่านะคะ อ่ะเมื่อนักเรียนเข้าใจแล้วเดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าที่เท่าไหร่คะอ่าหน้าที่สิบสองนะคะแบบฝึกหัดหน้าที่สิบสองเนี่ย คุณครูก็จะให้นักเรียนนะคะ ทำอ่ะ เอ่อเติมคำตอบนะคะเครื่องหมายน้อยกว่าแล้วก็มากกว่านะคะโดยตัวอย่างนะคะเปรียบเทียบข้อที่หนึ่ง อ่ะอันแรกนะคะ สี่หมื่นห้าพัน กับ แปดพันสองร้อย จะเห็นว่า สี่หมื่นห้าพัน เป็นจำนวนที่มีกี่หลักคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ ห้าหลักนั่นเอง แปดพันสองร้อย เป็นจำนวนที่มีกี่หลักคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่หลักใช่ไหมคะ ดังนั้นจำนวนที่มีหลักมากกว่าก็คือ สี่หมื่นห้าพัน มากกว่า แปดพันสองร้อย นั่นเองนะคะ หรือจะเขียนได้อีกแบบหนึ่งก็คือว่า แปดพันสองร้อย เนี่ยน้อยกว่า สี่หมื่นห้าพัน ยากไหมคะ อ่ะ มาดูอีกสักข้อหนึ่งนะคะ ทีนี้ข้อที่หนึ่งในหนังสือแบบฝึกหัดหน้าสิบสองนะคะอ่ะคุณครูทำข้อหนึ่งให้ดูนะคะ เปรียบเทียบ แปดพันเก้าสิบ กับ หนึ่งหมื่นสองพันสามสิบสี่ นะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่า ในจำนวนแรกนะคะ มีจำนวนกี่หลักคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่หลักนั่นเองนะคะ จำนวนที่สองมีห้าหลักนั่นเอง จะสังเกตเห็นว่าสี่เนี่ย สี่หลักมีค่าน้อยกว่าห้าหลัก ฉะนั้น แปดพันเก้าสิบ ก็จะมีค่าน้อยกว่า หนึ่งหมื่นสองพันสามสิบสี่ นั่นเอง หรือ ถ้าเราสลับนะคะ สลับจำนวนก็จะ หนึ่งหมื่นสองพันสามสิบสี่ ก็จะมากกว่า แปดพันเก้าสิบ นั่นเองค่ะ อ่ะ ยากกันไหมคะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นถ้าไม่ยากนักเรียนก็ลงมือทำแบบฝึกหัดหน้าสิบสองได้เลยนะคะ อย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่นะคะ ลงในหน้าแบบฝึกหัดที่เรียนทำด้วยนะคะ เวลาคุณครูตรวจก็จะได้ง่ายว่าเป็นของใคร แล้วก็จะได้เช็คชื่อว่าใครมาไม่มา ใครส่งไม่ส่งนะคะสำหรับคลิปนี้คุณครูก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ